นาตยา
เพคะท่านพี่ หม่อมฉันดีใจเป็นที่สุด ที่มีท่านพี่ รามินทรเป็นคู่ชีวิตของหม่อมฉันนาตยานะเพคะ
นี่พี่นับว่าเป็นบุญที่สุดของพี่แล้วเมื่อครั้งก่อนรถเบนซ์
ไปลูก
อดีตของพี่เป็นแค่ลูกของพลทหารธรรมดาเท่านั้น แต่ณตอนนี้พี่รามินทร เป็นถึงราชามีเจ้าคือราชินีเทียบประทีปพร้อมด้วยราชบุตรทั้งสองพระองค์เป็นสักขีพยานรักของเรา
เมื่อครั้งที่จัดการประลองฝีมือขึ้น ไม่ว่ากษัตริย์เมืองใด ก็ไม่มีใคร ที่จะสามารถเอาชนะหม่อมฉันนาตยาคนนี้ได้ แต่ว่านาตยา ก็ต้องยอมพ่ายแพ้ให้กับท่านพี่รามินทรเพราะว่าความรัก น้องต้องการที่จะเป็นคู่ชีวิตกับเจ้าพี่นะเบคะ
พี่รู้ที่จะทำเพราะความรักแต่เจ้าอย่าลืมนะ ราชบุตรทั้งสองแผ่นดิน ที่เขาไม่พอใจการประลองฝีมือในครั้งนั้นเขารับวาจาเอาไว้ สิ้นฤดูฝนเวลาใดทั้งสองแผ่นดินสารวิน และไทยใต้จะยกกองทัพเหยียบไทยเหนือเป็นแน่
ท่านพี่ได้หวั่นเกรงไปเลย หากแม้ว่าเกิดศึกกับสงคราม หม่อมฉันนาตยาคนนี้ จะขอออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านพี่รามินทรนะเบคะ
ขอบคุณนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ
เวลานิดหนึ่งนะครับ
ได้แล้วค่ะ ค่ะ
คืนนี้เป็นคืนแรกของงานวัดสว่างอารมณ์นะครับคืนวันพรุ่งนี้พบกับทีมงานดีเทพ
ค่ะ
เอาด้านหน้าเวทีครับรางวัลนะครับเนี่ย
น้ำฝนน้ำฝน
น้องน้ำฝนครับ
หนูร้องอะไรลูก ไม่ต้องห่วงนะถ้าหากมีศึกมาประชิดเป็นแผ่นดิน พี่ก็พร้อมยอมตายเพื่อลูกเพื่อเมียของพี่แล้วนาตยา
เพคะท่านพี่หม่อมฉันว่าไปเข้าเฝ้าเจ้าพี่เทพทักเทพทองก่อนเพคะพาลูกน่ะไปหาท่านลุงทั้งสองเถอะเพคะ
ก็ดีเหมือนกันเสด็จพี่จะได้ดีใจเห็นหน้าร้าน
อย่าดื้อนะลูก
เออ
เพราะมากลูก
พี่จะพา เอยไปเข้าเฝ้า องค์จอมเจ้า พระเชษฐา อย่าช้าที่ เอออ้อแอะอ้อแอะนะ แล้วถ้าสิบสองสิบสามแล้วอ้อแอะอ้อแอะอีกไม่ได้นะ ต้องพูดนะลูกนะ
เรามีสุข กันทั้งสอง ไม่มองสี แม้ชีวิตจะวอดวาย
ไป
ตายไม่กลัว ไปไหมคะท่านพี่
เข้าเฝ้าเสด็จพี่กัน
นี่ครับเพราะเธอเป็นต้นเหตุ
ไปเร็วแม่นม
ไปลูก
มีพยานรักด้วยกันถึงสองคนด้วยกันครับเป็นชายทั้งคู่ ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง